มันเด้อ ถอดคันเบ็ดศพละใดครับพี่น้อง เสียบลงเครื่องคันหนึ่งเอารถมีแต่ได้ห้ามฟังอยู่ครับพี่น้องแต่ว่าเหลียวไปล้างนี่เอาแล้วพุ่นนะ ดินดุยๆแล้วปลากดครับป่านี้ตรงนี้น้ำเป็นมืดๆครับแต่มีหัวปลาไปเลย โอ้ โอ้คือไปหน้าเต็กเถอะเนาะ ฮึบ เงินได้แล้วครับเอ้าหลังคือเดี๋ยวนี้กระทือคือเดียวครับพี่น้องนี่เสือไว้อยู่เกาะกลางครับ โอ้ปลากดตัวบางงามตัวนี้ สวัสดีครับพี่น้อง ผมพ่อน้อยซอยเดิมกำลังว่าจะออกไปยามเบ็ดครับมื้อนี้เราออกไปคนเดียวครับ
โอ้ ใส่เสื้อ ใส่เสื้ออยู่หม้อง
พอดีลูกเขยไปอัน ร้อยเอ็ดมาดึกเมื่อคืนนี้ก็เลย
ไปธุระ เพิ่นเมื่อย
เราออกไปคนเดียวครับ
ใจมันหมาน
พุ่นละครับถ้าไปรุ่นกันลำพะยังเด้อครับเสือเบ็ดเหยื่อหวกคือเก่าละ
แม่น ไปมันหมานเด้อ
เดี๋ยวพาไปเซ็ตหน้ากองกันนะน้ำฟงถือ
กระเป๋าเด้
<laughs> พุ่นละกระเป๋าก็ได้ มีไปนำบ่เท่า
โอ้ยปีนน้ำยังเนาะ
<laughs> คือห่วยไว้ ตอนนี้ก็ออกมาฮอดลำพะยังแล้วเด้ครับพี่น้อง พาพี่น้องชมบรรยากาศตอนเช้ากันครับมื้อนี้น้ำเหมาะลงจังหน่อยครับ อากาศสีเย็นๆครับมื้อนี้น้ำเหมาะลง เสิร์ฟไว้ลำพะยังคือเก่าละครับพี่น้อง เหยื่อหวกครับเหยื่อลูกกบละครับ มื้อนี้ออกมายามคนเดียวครับ นี่ละ ขอบลำพะยังละครับนี่หกจังหน่อยครับนี่ ลงไปรุ่นนำกันเด้อครับพี่น้องบัดนี้ ลงมาฮอดแล้วได้ครับนี่จุดแรกครับนี่ล้างนี่มีถือครับนี่ เลี้ยวลงไป ล้างนั้นก็มีคือครับพี่น้องทางนั้น เริ่มต้นจะนี่แหละครับ สายลำพะยังนี่แหละ แต่ว่าล้างนี้เห็นคันเบ็ดสีติงๆโอ้ยมีแม่นๆแล้วบ่พี่น้อง โอ้ปลากดปลากดแม่นแล้วแม่นแล้วนะ ครับถือปลากดครับหลังนี้ โอ้มื้อนี้ลืมตัวพี่น้องลืมกระตองครับ ลืมเอากระตองมานำ ตัวปลากดงามงามเลยครับ เดี๋ยวเฮอพอน้อยเอากันเด้อครับ พอออกมาคนเดียวครับมื้อนี้ ตัวปลากดครับ ลืมกระตองมาตักครับพี่น้องมื้อนี้ เดี๋ยวปลดเอาปลาก่อนครับพี่น้องบัดนี้ พาพี่น้องเบิ่งหลังนี้ครับ โอ้ถือปลาอันนั้นครับปลาเสียบธงครับพุ่นนะ พุ่นอ่ะโอ้ย คือฮาวแท้วะ ว่ามันปลาเสื่อมมีแม่นตัวนี้ไหมเหลียวมา ปลาเสียบธงครับพี่น้อง นะในการคือเดียวแล้ววะ เสื้อลำเปียวเก่ามีจะปัดเลยครับ แต่ก็เว้นวักไว้2 มื้อแล้วได้ครับนี่กำลังมาเสิร์ฟยังมีค่อยกินปลาเริ่มมันนี่ ย้ำมาประมาณ10 กว่าหลังแล้วครับ หลังนี้เอาแล้วได้ครับพี่น้องนี่ปลากดครับ ดินนวมๆอยู่นี่ครับพี่น้อง ตัวงามอยู่เด้ โอ้มื้อนี้ไม่ได้เอากระตองมา เกาะมันๆเด้อ ถอดคันเบ็ดสอบละใดครับพี่น้อง เสียบลงเครื่องคันหนึ่งเอารถ เงินถึงโคกละบาทนี่ ปลากดตัวงามๆเลยครับพี่น้อง วันนี้เอามายามคนเดียวจะหยะจังหน่อยนึงครับพี่น้อง แต่ก็มีเป็นเพอครับว่าแต่ปลาถือครับ มาลุ้นนี่ได้ครับพี่น้องนี่เห็นแต่ขั้นเบ็ดติงมืดๆปลากดบ่อนปลากดคือเก่าแล้วครับพี่น้องเลียวเห็นโตมาแล้วครับ ของงามๆนี่แหละครับ โอ้ ได้การอยู่เว้ยปลากด ตัวงามดี อย่าหลุดเด้ ใครอยู่ดอกเกาะเลิกอยู่นะครับพี่น้อง เกาะเอาหิมป่านะนี่มีค่อยนี่ดอกมีค่อยหลุดนะครับ ครับพี่น้องเหลียวไปเห็นแต่คันเบ็ดติงนวมนวมอยู่ทารุ่นเด้อครับป่าไปเลยนอน ตอนนี้จะเลิกจังหน่อยครับพี่น้อง ป่าไปเลยเนาะพี่น้อง สั่นซับหน่อยนี่จักเราเงินท่าเลยครับพี่น้อง เห็นบ่ครับ โอ้ปลาบูปลาบู ปลาบูครับพี่น้อง โอ้หามองเราเงินวางก็มีได้บานนี่ ได้ลากคืนหลังไปพุ่นแล้วครับพี่น้อง ตกปลาบูครับ หามองเงินก่อนเด้อพี่น้องเลย ตัวปลาบูตัวบักงามเลย มันสั่นครับ กระตองก็ไม่ได้เอามาซ้ำแม่มือนี่ ห้องยาละ อย่าดิ้นเด้ออย่าดิ้น เราได้จับเอาขานี่แล้วพี่น้องเอาถุงเรียบร้อยได้ครับพี่น้อง นี่ครับปลาบูตัวบักงามเลย ถ้ารุ่นต่อได้ครับ แต่ว่าบัดนี้เราได้ห้ามฟังเลยครับอีกจังหน่อยห้ามไปฟังทางพุทธละครับ เสืออยู่ช่วงนั้นแหละครับคืนไปพุทธละ พอดีเห็นช่วงนั้นมันคือมีเลิกปะเลิกครับน้ำประมาณเพียงแอวเพียงเอิกก็เลยย่างห้ามมันก็น่าสนุก เอาจังท่าไปรุ่นต่อได้ครับพี่น้องแต่กระยามไปแถวนี้ 3-4 หลังก่อนอย่างเราห้ามฟังครับ มีท่านได้ห้ามฟังอยู่ครับพี่น้องแต่ว่าเลี้ยวไปล้างนี่เอาแล้วพุ่นนะ ดินดุยๆแล้วปรากฏครับป่านี้ พองามๆนี่แหละครับมีมันตัวใหญ่ไปเลยครับไซส์พองามๆ ปรากฏครับพี่น้องพุ่นนะ อย่าดิ้นอย่าดิ้น นี่ หามังปดก่อนเด้อพี่น้องมันทำเลมีเฮือครับมัน บางมองกะหกบางมองกะสั่น บางมองก็เป็นเทิดดินทรายพอได้วางครับ ยามมาหลายหลางแล้วได้ครับ เมื่อนี้มีปัดเลอครับมื่อนี้แต่ก็ละพอได้ลุ้น ยังมีท่านได้ห้ามฟังเลยครับพี่น้องแต่ว่าเจออีกแล้วนี่ ปลาบูครับบาทนี้ แต่ตัวมีใหญ่สับบังหันนะครับพองามๆนี่ครับนุกนักนุกนักอยู่ โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าดิ้นแห้งเลยไหมล่ะโอ้คือเกาะน้อยแต่ละตัวนี้ คือมีสอด ขัดละงางเนาะอยู่แล้ว นี่ปลาบูครับพี่น้อง เอ้าบาทนี้มันถึงโคกได้ละ มันถึงฝั่งละ ยังเหลืออยู่หลังนึงครับก็ละห้ามฝั่งห้ามฝั่งครับบาทนี้ พุ่นละครับห้ามไปฝั่งทางพุ่นละครับ ตอนนี้ก็ข้ามฝั่งมาแล้วครับพี่น้องอีกฝั่งนึงครับฝั่งนี้เป็นฝั่งทางบ้านอุปรีบ้านเพิงครับ ลำพะยังแต่ว่าช่วงนี้มันตื่นแหน่จังน้อยก็เลยห้ามได้ครับแต่ว่าหลังนี้ เอาแล้วได้ครับพี่น้องนี่ เห็นแต่คันเบ็ดติงดุยๆอยู่ปลากดแล้วครับนี่ โอ้ตัวงามอยู่แล้วตัวนี้ ครับตัวปลากด ปลากดน้ำยังโอ้ยงามขนาดได้ครับพี่น้อง เกาะเลิกกี่ดอกหลัง นี่ตัวปลากดครับพี่น้องอย่างงามเลย ตัวใสอองต้องสีเหลืองนี่หุย แต่ว่าปลาเสริมมีท่านเห็นครับพี่น้องมานี่ บัดนี้กระปดเอาเข้าถุงก่อนเด้อครับพี่น้องบานนี้ ถ้ารุ่นต่อล้างหน้าพุ่นละครับ เดี๋ยวไปล้างนี้ก็เอาอีกแล้วได้ครับพี่น้อง เป็นคันเบ็ดตีงน่วมน้ำน่วมน้ำเนี่ย แต่ว่ายามล้างนี้แล้วเราลงเลิกจังหน่อยได้ครับน้ำประมาณเพียงเอิกนะครับ อ้อมไปตามขอบนี่แหละครับโอ้ตัวนี้ตัวงามจ้ะ นะครับพี่น้อง ตัวปลากดครับ ปลาข้าวไปอยู่มุมเลยคือมีมากินได้จากหลังนะวะ ปลากดนี่ก็ดีคือเดียวเลยเว้ย มีแต่ตัวงามๆครับพี่น้องคนนะ เหลืองไม่หุ้ย เห็นถึงโคกได้แล้วครับพี่น้องบ้านนี้ โอ้ ขี้ดินทรายคือ ลมเบียบะเบียบะลง ยามมาหลายเติบเลยครับพี่น้องเครื่องแล้วล่ะกายเครื่องทางแล้วล่ะครับ หลังนี้ก็ถืออีแล้วได้ครับพี่น้อง ปลากดคือเก่าแล้วครับ หาท่าลงไปทอดกันเด้อพี่น้อง มันสั่นครับ แต่ฟังมันเถิดครับยืนก็มียอยู่ บางยาถือปลาตองตัวนึงแต่ว่าน้ำอยู่เพ่งเอิกนี่ครับ ช่วงนั้นเป็นปลายาวหกนะพ่อน้อยก็เลยไม่ได้ถ่ายทำครับเบิ่ง ก็เลยทอดมาทางคันเบ็ดเลย เดี๋ยวมาเห็นปลากดตัวนี้เอานมๆอยู่หอยเมาปลากดกันแล้ว เดี๋ยวมันระลุดครับพี่น้อง นี่ ฮะมันกองเดียวไว้นี่ เดี๋ยวเราขึ้นไปปลดกันเด้อพี่น้องบ้านนี้โอ้ หาจังหวะแล้วขึ้นกันยากจะได้ครับพี่น้อง สั่นแหง อึ๊บ นี่สองโตครับ แต่ว่าปลาตองตายแล้วครับพี่น้องตายไม่ไหม้อะครับ โกโกโกโอ้ เงินเด้ ตัวปลาตองปลาตองน้ำยังนี่โอ้ใสงามเท่าไรครับพี่น้องนะ ไข่ตัวมีทันเน่าครับตายไม่ไหม้นี่ปลากดครับ เดี๋ยวพ่อน้อยปลดเสือถงก่อนเด้อครับพี่น้องทารุ่นต่อครับ เดี๋ยวไปล้างนั้นก็เอาอีกแล้วได้ครับพี่น้องน้อมน้ำน้อมน้ำอยู่บางยาน <coughs> ได้ออมขึ้นพี่ละครับมันลงไปไม่ได้ครับจุดนี้สั่น หาท่าลงก่อนเด้อพี่น้อง ตีงึบงึบปรากฏแล้วคือเร็วเบิง น้ำมันใสครับทรงนี้น้ำยังมีคุณ โอ้ตัวงามอยู่ตัวเลยตัวนี้ก็ได้ โอ้ ก็ดีนดีเถอะวะ แห่งมีเดียวกระตองมาพี่น้องอึ๊บ เฮ้ยโอ้ไปอีหลีพี่น้อง <laughs> โอ้ย ไปแล้วครับปรากฏรุดเสย เวียงเขาฟังแบบมันสั่นครับนี่ มาเด้อก็ฟังดินนี่รุดเลยพี่น้องเลย เสียดาย ถ้ารุ่นตัวใหม่เด้อครับพี่น้องตัวนี้มีได้จ้อย เลี้ยวไปล้างข้างหน้าเห็นแต่ขั้นเบ็ด จมน่วมน่วมอยู่พี่น้องถ้ามารุ่นเด้อครับปลาไปเลยน้อนี่ เห็นบ่ครับพี่น้องโอ้หลังที่สองกับแม่นต้น หลังนี้ก่อน ตัวนี้เลี้ยวมีเห็ดโตครับ มันอยู่เลิกครับ โอ้ได้คอยแล้วต้น ฮึบ อู้ปลากดใหญ่พี่น้องบาทนี่ อุ้ย ปวดอ่ะเอานอนไว้นี่ก่อนครับเอาหลังนี้ก่อน หลังนี้ก็เลี้ยวไปเห็นตีงนวมๆเนี่ยมีเป็นแต่ตัวใหญ่ดอกตัวนี้ ปลาคอบ่นี่โอ้ปลาคอครับพี่น้อง นะ <laughs> เบ็ดสอดเลยตัวนี้ โอ้ไข่ยูปลากดไง มีหลุดคือหลังนั้นโอ้สีดายอยู่น้อยๆอยู่นะครับตัวมีใหญ่ปลาเลิศหรอครับ พ่องามๆนี่แหละปลากด นี่ตัวนี้ได้การได้ครับ ปลากดตัวใหญ่ครับตัวนี้ แต่จะอ่อนบ่ครับพี่น้องตัวปลากด เสียงเป็นห้องอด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  มาจุดนี้ก็เจออยู่แล้วได้ครับพี่น้อง ปลากดคือเก่าแล้วครับนี่ ถึงดุยดุยดุยอยู่นี่ โอ้ตัวงามตัวนี้ก็ได้ นะเราได้ค่อยถอดค่อยดึงแล้วครับพี่น้อง อย่าดิ้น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 เบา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  ปึ๊บ เห็นฝั่งเรียบร้อยครับพี่น้อง มีท่านได้ห้ามฟังได้ครับตอนนี้อยู่ฝั่งทางบ้านอุปรีอยู่ครับ บ้านอุปรีบ้านเพิงอยู่ ฝั่งนั้นก็เลยอยู่ประมาณ20หลังอยู่แล้วครับ แต่จังน้อยอย่างละห้ามฟังครับโอ้โห เต็นตกน้ำเสียละ เดี๋ยวเราปลดเอากันเด้อครับพี่น้องบาทนี้ ห้ามน้ำมาได้ครับพี่น้องบาทนี้ห้ามอีกฝั่งนึงครับบาทนี้ แต่ว่าเลี้ยวไปลางไกลๆเห็นมันตีงจักป่าไปเลย เสือไว้อยู่เกาะกลางน้ำครับโอ้ตกขุม บางมองน้ำซ้อมันเป็นขุมเลิกๆเลยครับพี่น้อง ได้ย่างด้วยความระมัดระวัง เห็นแต่เลี้ยวไปแต่ขั้นเบ็ดติ่งน่วมน่วมแต่มีหูว่าป่าไปเลยครับพี่น้อง อันนี้เป็นเกาะกลางครับฝั่งนี้ก็เป็นน้ำครับ แต่ว่าหลังแรกนี่มีถือครับอยู่ในเกาะ พาพี่น้องไปเบิ่งหลังนั่นก็น่าปลาไปเลย แล้วยังเรามาทอดเอาทีหลังครับหลังปล่อยไว้นี่สักก่อน ไปเบิ่งหลังมันถือนี่ละก่อน เราได้วางคันเบ็ดไว้ก่อนครับพี่น้อง ไว้นี่ละ กิ้งลงน้ำเสียละ เห็นบ่ครับพี่น้อง คันเบ็ดติ่งน่วมน่วมอยู่ แต่มีทันหูว่าปลาไปเลยครับ ขออนุญาตมาดคอจังไรกันเด้อพี่น้อง ตรงนี้น้ำเป็นมืดๆครับแต่มีหัวปลาไปเลย คือส่งติงสีอย่างนี้มันปลาดุกบ่พี่น้อง เห็นบ่ครับ ปลาดุกปลาดุก โอ้ โอ้คือไปหน้าเต็กเถอะเนาะ ปล่อยให้มันไปซะก่อน คันดึงเลยอย่ามันหลุดครับพี่น้อง ฮึบ เงินได้แล้วครับ เสียบไปนี่ก่อนเอ้าหลังคือเดี๋ยวนี้กระทือคือเดียวครับพี่น้องนี่ นี่เห็นบ่ครับนี่ เสือไว้อยู่เกาะกลางครับ โอ้ปลากดตัวบางงามตัวนี้ เอ้า นี่เห็นไว้นี่ก่อนเด้อพี่น้อง เสือจุ่มไว้สี่หลังครับเกาะนี่ ยังอีกหลังนึงครับเดี๋ยวไปว่ามันเห็นติ่งๆอยู่ สองหลังเหรอวะอันนี้หลังนึงมีถืออยู่คือเดียว พาพี่น้องมาเบิ่งหลังนี้ก่อนเด้อครับ ว่าเลี้ยวไปคันเบ็ดเป๊ะๆน่าจะถือนะ โอ้ปลากดครับพี่น้องปลากด เห็นบ่ครับ กดตัวบักงามเลย เสือไว้กลางเกาะ เบาๆเบาๆเบาๆเบา โอ้ ตัวใหญ่อยู่เด้ตัวนี้ เบาๆเบาๆเบา ก็อย่าหอดเกาะแล้วพี่น้องปึ๊บ นี่ สามครับจุดนี้ โอ้ยถือคือเดียวเลยครับพี่น้อง นี่ปลาดุกครับนี่ตัวบักงามเลยเด้ นะครับปลาดุกน้ำยังโอ้ย ปลาดุกปลากดเดี๋ยวยกให้พี่น้องเบิ่งก็ได้อย่างละปดครับ นะครับตัวปลากดจะตัวงาม โอ้ ตอนสอดตัวปลา นี่ครับตัวหนึ่ง มีแต่ตัวเหลืองๆงามๆครับ ตัวนี้โอนครับตัวนี้โอนดีขนาดเลย เดี๋ยวพ่อน้อยปลดกันเด้อบัดนี้อยู่ในกลางเกาะครับเกาะน้อยๆนี่ ฝั่งนั้นก็เป็นน้ำฝั่งนี้ก็น้ำ เลี้ยวเข้ามาก็เป็นแต่เซอร์เบ็ดดีแท้สนะก็เลยห้ามมาเซอร์ลองเบิ่งครับพี่น้องโอ้เฮาท้าอยู่ครับ ท้ารุ่นต่อเด้อครับยามเห็นได้แล้วเด้ ห้ามฝั่งมาเด้อครับพี่น้อง แต่ว่าหลังนี้ว่ามันถืออยู่นะเลี้ยวมาแต่ฝั่งนั้นเห็นติงอยู่ครับนี่โอ้ถืออยู่ครับนี่ปรากฏ มันเมื่อยดีแล้วครับนี่โจโลอยู่ ครับเห็นบ่ครับตัวปรากฏอยู่ในน้ำ เพิ่นเมื่อยดีแล้วครับ ถอดกันเบ็ดกันเด้อพี่น้องมันดินทรายครับเสียบเอาเครื่องคันเอารถได้แทน ชัด เอาฟังแล้วบ้าน เดี๋ยวเราพาพี่น้องไปเบิ่งหลังที่สี่ครับ เหลียวไปเห็น ดินสีแห้งปลาเปลือสิ มันปลาเสริมมีท่านเห็นปลาเสริมจักโตเลยครับพี่น้องมื้อนี้ ปลากดคือเก่าครับ อย่างละกู้สุมนั่นทีหลังครับ โอ้ตัวน้อยคือดินแห้ง ครับ ปลากดน้อยพองาม มันอยู่น้ำตื้นมันละดินทั้งแห้งเลยครับ แถวนี้เสื้อที่ได้ครับพี่น้องเพราะว่ามัน มีได้มองไปแล้วพอน้อยก็เลย จุ่มเดียวไว้แถวนี้เลยครับ <coughs> แต่ว่าหลังนั้นเราไม่รูดครับ เพราะว่าตอนยามเบ็ดอยู่ฝั่งพุ้นนั่นเหลียวเห็นนมน้ำนมน้ำอยู่ สอบได้ห้ามมารูดเสยครับแต่ห้ามเซิงนี้มีได้ครับมันเลิก ตัวนี้ก็งามอยู่ได้ครับนี่กินตื้นอยู่ตื้นๆโอ้ยคือเกาะมินเถอะเนาะ อย่าดีนเด้อ ก็ได้คอยถอดละพี่น้อง เป็นโนนดินทรายครับเสียบลงเครื่องขันเบ็ด เหยียบถุงปลาฮึบ เอามาเสียบไว้นี่ เสียบไว้นี่กันเด้อพี่น้อง ไม่ได้ล้างถืออีกบ่ แต่ว่าล้างนั้นสลูดครับ เพราะมันมีติ่งแล้วเลี้ยวไป ธรรมดามาคือป่านี่มันโน้มน้ำโน้มน้ำ ตอนพ่อน้อยยามอยู่ฝั่งนั้นเห็นมันติงอยู่ก็เลยปรากฏรุ่นๆเดียวกันนี่แหละครับคิดว่า โอ้ดูดดีๆครับพี่น้อง เสือไว้ทีๆเลยได้ครับมีได้มองไปแถวนี้ แต่ว่าช่วงนั้นในน้ำเพียงเอิกมันครับเดี๋ยวพ่อน้อยวางกล้องไว้พี่ละครับเอาไปน้ำมีได้นะครับ บางมองก็เป็นลุมเป็นโศก เราไปกู้ตะเบ็ดแล้วก็คืนมาคือเรามีถือแล้วครับเดี๋ยวไป กู้มาเมดแล้วได้ครับพี่น้องบานนี้พ่อน้อยก็ละปลดเอาสองตัวนี้แล้วก็กลับมาบ้านแล้วครับ เสียบไว้ดินโนนดินทรายนี่แหละเถื่อนดินทรายเนี่ย นี่แหละครับผลงานก็ได้ โอ้ได้หลายอยู่เลยครับมันถือว่าหมานเติบอยู่ครับ ถึงปลาบูปลากดแต่ว่ามีได้ปลาเสริมจักโตครับพี่น้องมันนี่ เดี๋ยวพอน้อยละปลดเอาปลาแล้วก็ละกลับมาบ้าน เราไป เทพี่น้องเบิ่งอยู่แต่เฮินพุ่นละครับอยู่แต่บ้านพุ่นละครับ
นี่ครับพ่อน้อย
มาหอดบ้านแล้วได้พี่น้อง บัดนี้ละเทเอาครับพี่น้องเบิ่งกันเด้อแต่ว่าละเทยากจักหน่อยอยู่ได้ลูกพ่อมีที่หักแงง
บ่ได้หาเงียงบ่ครับพ่อ
ที่แรกก็หักอยู่เอาไปมาฟ้าอ่อนย่านตัวทั้งหน้ารูดท่านก็ยังรูดอยู่หลังนึงแต่ว่าตัวนึงเอาเฮาฟังแล้วเป็นรุด
ครับปลาตองในตัวนึง
แต่ว่าตัวนึงเหลียวเห็นโน้มน้อมบัดชอบห้ามฟังได้เป็นรุดเสย เลยมีหันหูซ้ำว่าป่าไปเลย
โอ้โห
มีได้ฮักแง่งมาละซ่อนเขาตาผ้าแง่งนี่แหละครับ
มีแต่ตัวงามครับปลากดครับ
หักแง่งมันกันเด้อ
เดี๋ยวให้พ่อน้อยเอา ออกกันนะครับ
ใช้เวลาถึงจังน้อยอยู่ที่ชอบละฮักเบิดกูโต
นี่ครับพี่น้องครับระวังรอบพ่อน้อยเอาปลาออกครับผม
สวัสดีค่ะน้องพลอยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องพลอยสวัสดีค่ะแน
นี่ครับ
พนัก่งานคนสวย
กำลังแพ็คแจ่วส่งลูกค้าครับผมมื้อนี้ส่ง170กว่าบ้านครับ มาพากฐินหน่อยมาเบิ่งนี่ครับ
ผู้จัดการโรงงานค่ะ
นี่แหมครับบักม่วงอยู่นี่ไหมครับจะอ่ำนี่ครับนี่ไหม
ใช่ขี่รถสุยไปสุยมาเดี๋ยวก็ขาดปาติโต
เดี๋ยวเอาลูกครบออกกันได้ลูก
อากุ้ย
เริ่มหมานว่ามือไปการ
ลึกแต่
สิบ่ฮู้ลูกคุกขุนอยู่ติครับพ่อยามอยู่ผู้เดียวนี่ครับ
เฮ้ยจะมากินลูกเอ้ย
โอ้ยลูกเคยกับป้อยว่าเถาไป
ได้บ่ล่ะเท้า แม่นิ้วได้คลิปบ่ล่ะ
ฮะ
จะใครเห็นป่ามาแล้วพอเอ้ย
จักแล้ว ถ้าใครติดมีติดยังค่าเช็คเบิ่งกันเด้อลูกเด้อ
ได้เก็บหัวนะลูก
เก็บออกจะเบิดแล้วล่ะ
เอ้ามันมีกินหรือมันผลึก
เอามันก็ล้างมันมีถือเดี๋ยวพอกับปดมาเอามาโมกใครกว่าเขา
มันกิน
ไปกินก็ โมก
กินทั้ง
โอ้
แซ่บ
หัวกินทั้งปลาจ้ะ
ปลาดุกคือคนเสียบ่
โอ้มันนี่ได้ลุกได้บูครับเด้อพี่น้องเอ้าลูกวันนี้ยกเพื่อพี่น้องเบิ่งกันนะ
ไปถ่ายของมันสีเบิ่งนะ
ไอ้ดุ
ตัวงามแต่ว่าปรากฏไหม
นี่ครับ
นี่จ้า
ปลาโถปลากดตัวนี้ไหม
ผู้ใดนับได้จักโตก็ตีเป็นเลขได้เลยจ้ะ
ว้า
ออกแน่นอน
นี่แหละครับพี่น้องผลงานเช้านี้ก็ได้ครับ
ป้าอีพอไปผู้เดียวมันเกิน
ครับคลิปนี้กับฝากพี่น้องแฟนครับทุกมองทุกบอนเด้อครับจะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปเด้อผมพ่อน้อยซอยเดิม
ผู้ใดอยากซื้อก็ทักมาเด้อพี่น้อง
ไปเซอร์เบ็ดเหยื่อหวกครับวันนี้ทั้งลูกเขยลูกสาวทั้งแม่ฟางทั้งแม่อินละทั้งน้องพลอยเพิ่นเอ็ดอันนั้นอยู่
ขายอยู่บ่เฒ่า ฮะ
ฮะ
ขายบ่
พอแล้ว
ผู้ใดอยากซื้อทักมาบ่
ว่ายมีขายได้อันนี้มีขาย <laughs> ขั้นเพื่อเยอะแล้วมาเลยครับตรงมาหาพ่อน้อยเลยแต่ว่ามีได้การขายครับมันได้ไล่ไปเลยพ่อน้อยก็มีขายครับเอาไว้กินครับปันพี่น้องกินนำครับขอบคุณหลายๆครับผม
ขายขาย
ขอบคุณค่ะ
มีส่วนร่วมนะครับมีส่วนร่วม <laughs> ขอบคุณครับ
แซ่บแต่ว่า
เฮ้ยบ่ไปยามเบ็ดแล้วมาเฮ็ดสวัสดี